120,000นี่รั่วนะ เพราะว่ามันนัดละ20,000เลยพี่นัด มีหกนัด เหรอ
ฮัลโหลไอ้นี่มันปากดีเนี่ยเพื่อนมันกระทืบมันดิ
มาดีแล้ววะ
ไอ้เหี้ยคนเดิมเนี่ย
มึงก็กระทืบมันดิมึงกลัวมันหรอไอ้สัตว์
กูทืบมันตายแล้วถ้ากู
ทำไมผมมันโผล่อะ
ไม่รู้หน้ากากเลย
ไม่ปกติมันจะไม่โผล่ที่เนี่ย
ดูก่อนไอ้เหี้ยมีงานเทิมงาน
ใครคือมึงอะ
ไอ้เหี้ยนั่นไงจ่ายดาว โคตรเลย
เชื่อพี่ดิพี่ว่าใช่ว่าพี่ว่าใช่ว่ะ
ไอ้พี่มันนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ว่า แก๊งเหรอ โทษครับโทษครับ
หมอโทษ
ขายข้าวครับพี่
ช่วยอะไรสัตว์ฮะกูด่าคือเล่นแทงกูไอ้เหี้ยมีปัญญาป่ะมึงอ่ะฮะ คุยอะไรมึงอ่ะ กูได้หมดนะเว้ยมึงอ่ะเหี้ย
ได้หมดอะไรมึงไอ้ปัญญาอ่อน ได้หมดแล้วของมึงไอ้โง่ได้หมดอะไรของมึงไอ้กระจอก
คุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยโนเนไม่น่าเน่าไอ้เหี้ยอัปลักษณ์เป็นเหี้ยอะไรสัตว์ปากดีเหรอไอ้เหี้ยหน้าส้นตีนไอ้ควายเหี้ยจน ไอ้เหี้ยขยะมึงนี่ตัวเสี่ยวเลยนี่กูบอกอะไรให้นะเว้ยควายมึงอะตัวกระจอกเลยไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ย ปากดีไอ้สัตว์ ปากดีเหรอไอ้เด็กเหี้ย ปากดีเหรอไอ้เด็กเหี้ยเด็กหัวเกรียนไอ้ควายมึงกับตัวเสี่ยวเลยไอ้ควายเด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยลูกชู้ไอ้สัตว์มึงกับลูกชู้ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยลูกชู้ไอ้ควาย
มันบอกอะไรข้างนอกข้างนอกอะไรอะไรข้างนอก
ไอ้เหี้ยเสี่ยวข้างนอกเหี้ยอะไรมึงไอ้ใส่อะไรสมองไอ้ควายด่าเป็นว่ามึงไอ้สัตว์
ไม่ต้อง
ไอ้ควาย
เดี๋ยวกูจะชูมึงแบบ
ด่าเป็นบ้าไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ด่าไม่เป็นเลยควายอะไรสมองไอ้ควาย ไอ้เหี้ยกระจอกข้างนอกเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์อะไรสมองไอ้ควายเหี้ยขยะ แต่งตัวจับกลางข้างถนนไอ้เด็กเหี้ย ด่าไม่เป็นเลยสัตว์หัดแยกแยะเป็นใบควายไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กไร้สมอง
ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้เนี่ย
ข้างนอกเลย
ตอนนี้มึงทำอะไรกูไม่ได้
ข้างนอกคุยอะไรมึงไอ้สัตว์ข้างนอกคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยเสี่ยวข้างนอกคุยอะไรมึง ข้างนอกเหี้ยอะไรมึงไอ้ไร้สมองข้างนอกคุยอะไรมึงไอ้สัตว์ ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยจับกลางไอ้สัตว์
มาเดินซิกแซกในกระลาดคุยเดินหลบขี้ไก่คุย
แอคเหี้ยอะไรไอ้สัตว์อะไรสมอง
เดินเหยียบขี้ไก่อยู่เลยมึงไอ้ไร้สมอง
ไอ้เหี้ยลูกชู้ไอ้ควายไอ้เหี้ยลูกชู้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย ถ้ากูเป็นป้าม้ามึงนะไอ้สัตว์กูเกิดมานะกูรู้มึงเกิดมาแบบนี้กูเอาขี้เถ้ายัดปากมึงแต่เกิดเลยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กไร้สมองไอ้ควาย ด่าก็ไม่เป็นมึงแอคเหี้ยอะไรสัตว์ หัดมีมารยาทบ้างนะมึงไอ้สัตว์
หนึ่งคือด่าให้เป็นสองคือเล่นกระจอกสามคืออาวุธไม่มีสี่คือวิ่งต่อยไอ้กระจอกเอ้ย มีอะไรดีวะมึงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวกูจะใช้มึงเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวกูจะใช้มึงเป็นเครื่องมือแอคสาวไอ้เหี้ยหล่อไงหล่อวะ กระจอกคือหนึ่งเลยมึงทำอะไรก็ไม่เป็นไอ้กระจอก นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์คันละ5,000อยู่เลยมึงคุยชวนคนไปซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่เลยไอ้เด็กปัญญาอ่อนใครเขาจะไปกับมึง
อะไรต่อ
<laughs>
ต่อ
น่าจะสมองไหลตายมั้งครับน่าจะ ไม่มีอยู่แล้วหรือเปล่าผมว่าไม่น่ามีอยู่แล้ว
ต่อ ทึมต่อ รอหมอไป
ข้างนอกเฉยไอ้เหี้ย
ด่าแม่งต่อด่าแม่งต่อ
ไอ้ฮาร์ดด้วยนะฮาร์ดอะ
อะไรไปไหนฮะ เดี๋ยวพี่กดทิ้งอันนี้แป๊บ เดี๋ยวค่อยทิ้งอะไรเดี๋ยวค่อยทิ้งวันหลัง ไม่ได้ปล้น
ต่อ
ไปมาแล้ว
หมอเรียมหมอเรียมหมอทรงดูทรงหมอดูทรงหมอ
มีคนต
เฮ้ยเหี้ยโดนกระทืบฟรีเว้ยกระทืบไปดิกระทืบไปดิดาวกระทืบไปดิกระทืบไปดิกระทืบไปดิลองหมอนะเว้ยลองหมอนะเว้ยเหี้ยลองหมอนะเว้ยกระทืบแม่งดิเหี้ยเฮ้ยกระทืบแม่งดิดาวกระทืบแม่งเลยเพื่อนโหเหี้ยกระทืบมันเลย
ก็ฝูงและแอคนะพวกมึงอ่ะ
ไอเด็กเหี้ยอะไรแอคเหี้ยอะไรมึงไอสัตว์แอคเหี้ยอะไรมึงไอสัตว์เหี้ยจนแอคเหี้ยอะไรควายสภาพมึงไอสัตว์อย่างหน้าตกปลางองอกเลยควายไอเด็กเสี่ยวอะไรมึงมาดังบังหน้าทำเหี้ยอะไรสัตว์เดินบังหน้ารถทำเหี้ยอะไรสัตว์ไอไรสมองไอควาย ไอเด็กเหี้ยเดินมาบังหน้ารถกูไอสัตว์แล้วนั่งร้องไอควายนั่งร้องไอชนทำไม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 ทำเหี้ยอะไรสัตว์ไอไรสมองเฮ้ยระวังหมอเว้ย
ตัวเองบ้าไอสัตว์มีสมองบ้างป้าไอเหี้ย
เอ้ยหมอไปดิครับหมอหมอหมอ หมอหมอ อะไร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 มึงอะไรมึง อะไรมึงไอเด็กเหี้ยไอเด็กหัวเกรียนเป็นเหี้ยอะไรมึงไอสัตว์
มึงว่ากูว่าไอสัตว์มึงจุดมาดิ
เออวัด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 อะไรวะวงวัดเหี้ยอะไรวัดเหี้ย ไอ้วัดเหี้ยอะไรตลกแดกไม่ได้สัตว์ตลกแดกไม่ได้เหี้ยตลกแดกไม่ได้สัตว์อะไรมึงไอสัตว์เหี้ยเบียวไอสัตว์มึงตลกแดกไม่ได้ไอเหี้ยวงวัดเหี้ยอะไรมึง
เลยมึง
ไอเหี้ยวงวัดเหี้ยอะไรมึงตลกแดกไอสัตว์ไอไรสมองตลกแดกไม่ได้เฮ้ย ตลกแดกไม่ได้ไอสัตว์ไอเด็กเหี้ย ตลกแดกไอควาย
ไอ้เหี้ย
กูให้ทั้งฝูง
ตลกแดกเหรอตลกแดกไม่ได้ไอ้เหี้ยมันลงวัดวงวัดเหี้ยอะไรด่าอย่างแยกแยะไม่เป็นเลยไรสมองไอ้ควายด่าอย่างแยกแยะไม่เป็นเลยไอ้เด็กเหี้ยด่าอย่างแยกแยะไม่เป็นเลยไอ้เด็กเหี้ยไอเด็กไรสมองไอ้ควาย ไอเด็กหัวเกรียนไอเด็กเหี้ยเดี๋ยวกูตีลูกหัวมึงไอสัตว์มานี่ไอเด็กเหี้ยมานี่มาใกล้ตีนกูดิ ไอเด็กหัวเกรียน เฮ้ยทื่อมาดิทื่อมาดิเฮ้ยทื่อมาดิ
กูทำได้เอาปะล่ะ
มากูทื่อดิ
ไอ้ควายยาวเหี้ยพอกูด่าแทงกู
โอ้ใช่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 ร้องดิร้องดิสัตว์ก็มึงจนไงไม่มีอาวุธไงมึงไม่มีอาวุธไงมึงจนไงมึงจนไงสัตว์ก็มึงไม่มีอาวุธไงเหี้ยจนมึงไม่มีอาวุธไงควายจนไอ้จนก็มึงไม่มีอาวุธไงควายมึงก็ไปเอาอาวุธมาดิเหี้ยเสี่ยวมึงไปเอาอาวุธมาดิมึงไปเอาอาวุธมาดิควายไปเอาอาวุธมาดิเหี้ยไปเอาอาวุธมาดิจนไอ้ควายไปเอาอาวุธมาไอ้เหี้ยไปเอาอาวุธมาไอ้สัตว์
ไอ้ซอมซ่อไอ้ซอมซ่อข้างถนน
ไอ้เด็กเหี้ยเหี้ยซ้ำซ้อไอ้ควายมึงไปเอาอาวุธมาดิเหี้ยจนไอ้ควายแทงได้ก็กูมีอาวุธไงก็กูมีอาวุธไงสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยจนไอ้สัตว์ไอ้เด็กหัวเกรียน ไอ้ควายกูมีอาวุธกูแทงมึงดิสัตว์ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยมึงจนเนี่ยก็มึงไม่มีอาวุธไอ้ควาย
ดีเทอหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเสี่ยว
ไอ้ควายเดี๋ยวกูตบหน้าแตกเลยเด็กไป
อย่างจนอ่ะสภาพมึงอย่างจนไหนเหี้ย ไอ้ควายเหี้ยมันนั่งด่าเฮ้ยด่ากูแล้วแทงกูด่ากูแล้วแทงกู
สีไอ้เหี้ย
ด่ากูแล้วแทงกูด่ากูแล้วแทงกูด่ากูแล้วแทงกู
มึงอะตัวเสี่ยวเลยไอ้กากไอ้เหี้ยกูจะบอกให้
ต้องรอด่าพอด่าเขาจริงมึงก็หนีคุยไม่ต้องเฮ้ยมึงด่าว่าแทงกู
กูถอดหน้ากากมาแล้วนะให้ผู้หญิงเลือก10 คน
ไม่เล่นมันยัง
ด่า
ไอ้ควายเชื่อกูว่าไอ้สัตว์หน้ามึงอะ
เล่นไม่เป็นเลย
ด่าแล้วแทง
กู
โคตรเสี่ยวไอ้เหี้ย
กู
บอก
กาก
เล่นมันยังเล่นไม่
ไปแล้ว
ร้องไอ้ขวย
เป็นเลยบอกอะไร
ถ้ากู
โคตรเสี่ยว
ข้างนอกข้างนอกเลยเล่นยังเล่นไม่เป็น
อ่ะ ถ้ากูจะยืนด่ากับมึงแล้ว
อะไรมัน
เลย
ถ้ากูหนีอะเดี๋ยวกู
บอกข้างนอกเหรอมันบอกข้างนอกเหรอ
เจ็ด
เออข้างนอกเลยมึงไอ้
โอเคอ่ะ
ข้างนอกที่อะไรสัตว์
ไม่เว้ยพี่ชายพี่ชาย
เสี่ยว
เมื่อกี้มีใครหลุดลูกกันนี่บ่
ลูกอะไรเว้ยลูกกะเหรอ
ใช่
ไม่มีนะผมไม่ได้ยินนะ
มีพี่ได้ยินเนี่ย
ใช่เหรอใครพูดอ่ะ
ไม่รู้
ผมไม่ได้ยินอ่ะ มันเปล่า
พอช่องพี่ยังได้ยินเลย
มันเปล่าเว้ย
นี่เมื่อกี้เลยเนี่ยช็อตเมื่อกี้เลยเนี่ยก่อนพี่เรียกเนี่ย
ใช่เหรอ
สวยรอดไปน้อง
ใช่
เหี้ย
ชาย
มึงเก่งเหี้ยอะไรวะไอสัตว์มาข้างนอกไอสัตว์เอาจริงมึงก็หมาไอควายหมาหน้าตามึงไอเด็กเหี้ยไอกาก
เอ้ยเอา
ไอสัตว์กูจะเอาไ
ร้องไห้
มันไปทิ้งกองปูนได้ปะ
อสัตว์
ร้องไห้ ได้พี่ได้อะได้ดิ
เออมันเอาไปทิ้งกองปูนปะ
เชี่ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เออเว้ย
ไอ้เหี้ยลูกกุลิตไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยด่าก็ด่าไม่เป็นมึง
เอ้ยมันใช้ตำรวจหมอเท่าไหร่วะในการอุ้ม8ป่ะหมอเอ้ยอ๋อพอ
โอ้ยหมอ20
มาเว้ย
ไป
มันไม่มีอาวุธด้วยสภาพมันอะ
กระทืบไอเด็กเสี่ยวนะครับกระทืบไอเด็กเหี้ยนี่นะครับสภาพแม่งเหมือนอะไรรู้ป่ะสภาพแม่งเหมือนจับกลางข้างถนนไอ้ควายไร้สมองไอ้ขวยด่าก็ไม่เป็นไอเด็กเหี้ย
เจ็ ด ไปเอาของงาดำยัดตัวไปของงาดำอ่ะ
เหี้ยฟอร์มเหี้ยฟอร์มเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยด่าก็
เอ้ยไป
ตีลูกนายด้วยไอสัตว์
มั่ว
ฟังไปเอาของงานดำยัดตัวมาแล้วไปส่งกองปูนให้ตำรวจมาจับ
อย่างฟอร์มไอ้ควายมึงโคตรฟอร์มไอ้ควายมึงฟอร์มเหี้ย
ติดบิน
ไม่จริงๆจริงๆไม่ต้องก็ได้นะมันก็โดนสุ่มเสี่ยงแล้วล่ะ
เหรอ
เอาให้มันโดนบินเยอะๆพี่ให้มันโดนบินเยอะๆ
เสี่ยวเพื่อนต้องหรอกให้มันเนี่ยให้มันโดนจับ
ไอ้เหี้ยลุกกุลิตกูจะบอกอะไรมึงให้นะไอ้ลุกกุลิต เหี้ยจ้า สัตว์
ลูกกะลิดลูกกะลิด
เหี้ยกูกัดหูแม่งเลยสัตว์เหี้ยมาทำให้กูบ้าไอ้สัตว์กูกัดหูแม่งเลยขี้กากเหี้ย
แอคเหี้ยอะไรด่าก็ไม่ด่าก็มั่วไอ้คุย
เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์เอาง่ายมึงเอาง่ายมึงจะทำไงให้กูหลุดนะครับไอ้เหี้ยอันดับแรกเลยนะครับคือมึงต้องทำหน้าลิงก่อนเดี๋ยวกูหลุดให้ดูเอาปะเดี๋ยวกูหลุดให้ดูไอ้กากไอ้เหี้ย
ไอ้คุย
ทำหน้าลิงให้กูดูก่อนไอ้เหี้ยเอาแบบว่าเอาลิ้นไปดุนเหงือกฟันบนไหนไอ้เหี้ยกากเหี้ยทำหน้าลิงให้กูดูก่อนเหี้ยอุลังอุตังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิมแปนซีไอ้สัตว์กูตบบ้องหูแม่งเลยเด็กเตะได้
ด่ามันก็ไม่ไหวน้องด่าจริงก็ไม่ไหวไอ้เหี้ยไอ้สับอลังเคไอ้ลังแค